สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เจอกับผมนะครับอั้มท่าตะโกนะครับ วันนี้ผมได้มีดหมอเป็นปี 64นะครับ เป็นมีดหมอใบตีร้อนนะครับ นี่ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ใบขนาด 5 นิ้วนะครับ ปี 64นะครับ ต่อโค้ดพัด100นะครับ เนี่ยเป็นเหล็กใบตีร้อนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย นะมีอันนี้ก็ 64นะครับ เป็นลายเสมาเต็มใบนะครับ ก็ได้มาใน ราคาที่ไม่แรงนะ วันนี้ก็จะมาแบ่งพี่ๆนะครับสำหรับชุดนี้ผมก็มีอยู่ 2 4 6เหลืออยู่ 6 เล่มนะครับผมก็ไลฟ์สดแบ่งไป นะครับ ชุดหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออยู่ 6 เล่มนะครับ แบ่งปันพี่ๆที่เอาไปใช้งานนะครับ เอาไว้ ใช้พุทธคุณนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ผมแบ่งปันเล่มละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับมีดปี 64 นะครับ นี่ ชุดนี้นะครับ รับประกันแท้ทั้งหมดนะครับ หมดชุดนี้ราคาว่ากันตามต้นทุนนะครับ รอบต่อไปนะ